ช่วงนี้ผมมีความชั่วร้ายในจิตเยอะมากครับ ซึ่งผมไม่ชอบตัวเองแบบนี้เลยครับ เลยกลับมานั่งสมาธิแล้วควบคุมพฤติกรรมภายนอกครับ อยากสอบถามว่านอกจากสองเรื่องที่ผมทำนี้ควรเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ ระลึกถึงพระรัตนตรัยครับ อันเนี้ยตรงจุดเลย เพราะอะไรรู้ไหม พระอาจารย์ต้นท่านบอกว่า เวลาที่เราคิดเรื่องต่างๆ เป็นอกุศลเรื่องไม่ดีต่างๆ แล้วมันวนเวียนอยู่ในความฟุ้งซ่านต่างๆ เนี่ย มันมีอยู่สองสิ่งที่สำคัญ คือหนึ่ง จิตไม่มีสมาธิ สมาธิคือความตั้งมั่น ตั้งมั่นคืออะไร เวลาจิตที่มีความสมาธิตั้งมั่น จิตจะไม่ฟุ้งซ่าน จิตจะไม่หลงไปกับนิวรณ์ห้าอย่างง่ายดาย นิวรณ์ห้าก็จะคือมี คือเวลาที่จิตของเราเนี่ยมันเรียกว่าไงอ่ะ อยู่ในความฟุ้งซ่านแล้วกัน เขาเรียกว่าอยู่ในนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคือแบบมีกามฉันทะ คือแบบอยู่ๆก็รู้สึกแบบ เอ่อ อยากกินอันนั้น อยากกินอันนี้ อยากไปเที่ยวนั่น อยากไปเที่ยวนี่ หลงอันนั้น หลงอันนี้ อยากจะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ กินนั่นกินนี่ แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบ อยากตากแอร์อะไรเงี้ย นึกออกไหม อยากสบาย ขี้เกียจทำนู่นทำนี่ อันนี้เขาเรียกกามฉันทะ คือถ้าจิตแบบอยู่หลงอยู่ในเนี้ย คือแบบพอใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เพลิดเพลิน อยากจะนั่นอยากจะนี่แหละ เนี่ยอยู่ในกามฉันทะ แล้วก็อยู่ในพยาบาทก็คือความแบบโกรธแค้น คิดถึงคนนั้นคนนี้ โกรธนั่นโกรธนี่ ถีนมิทะก็คือหดหู่ท้อถอยเสื่องซึมคงอารมณ์แบบหมดแรงอ่ะ ขี้เกียจอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ถูกไหม แบบหมดไฟไม่รู้จะทำอะไรดี อ่ะ อุทธัจ อุทธัจจกุกุจจะ ก็คือฟุ้งซ่านนี่แหละ คิดไปคิดมาคิดเรื่อยเปื่อย โฟกัสไม่ได้ มีความกังวล วิจิกิจฉาก็คือความแบบลังเลสงสัยอ่ะ เอ๊ะ จะทำดีไม่ทำดี อะไรอย่างงี้ไหม ถูกไหม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็คือ อ่ะ สิ่งที่มาปรุงแต่งจิตถูกไหม มันปรุงแต่งเยอะไปหมดเลย แล้วจิตที่ไม่มีสมาธิเลยอ่ะ คือไม่มีความตั้งมั่นเลย มันจะ มันจะถูกสิ่งเหล่านี้ปรุงแต่งจิตได้ง่าย คือเขาเรียกว่าไง ระบบขันธ์ส่งมายังไงก็รับก็ต่อกันไปอย่างนั้น คือไม่มีความสามารถในการจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ มันก็คือความเป็นสมาธิในความตั้งมั่นตรงนี้มันไม่เกิด เวลาที่จิตมีสมาธิและเกิดความตั้งมั่น เวลามีอารมณ์อะไรพวกนี้เข้ามา มันก็จะเข้ามาได้แวบๆ มันก็จะไม่เข้ามา มันก็จะเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะจิตมันสามารถคงอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้ เป็นระยะเวลา ระยะเวลาหนึ่งอ่ะ อืม นะครับ อันนี้คือเรื่องของสมาธิ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเป็นอกุศลที่แสดงผลต่อเนื่องนะ พระอาจารย์ต้นท่านให้แนะนำว่าให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆไว้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พระรัตนตรัยเนี่ยถือเป็นมหากุศล มหากุศลเนี่ยคือ เมื่อจิตดวงใดได้ระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆแล้วว่าจิตดวงนั้นจะมีองคุณของพระรัตนตรัยในการคุ้มครองก็จะมีมีระดับของความรู้นะก็คือพุทธะคือความรู้ปัญญาแห่งการรู้แจ้งการตื่นรู้จะมีของความเป็นธรรมะก็คือความจริงแล้วก็ความเป็นสังฆะความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเข้ามาแนบจิตจิตดวงนั้นก็จะไม่ตกไปอยู่ข่ายของความเป็นอกุศลเวลาที่คิดถึงเรื่องอกุศลก็จะไม่ยาวนานไม่บ่อยครั้งก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ลองทำดูได้ผลแน่นอนเพราะว่าอันนี้ผมก็ทำมาแล้วนะแล้วก็ในเรื่องของการความตั้งมั่นของจิตเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีสมาธิแล้วเนี่ยเวลาเกิดอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่ตกไปอยู่ในข่ายของความหลงอยู่ในนั้นน่ะมันจะเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมาคือจิตเป็นอะไรที่ฝึกได้นะให้ข้อมูลได้ให้อะไรต่างๆได้คือเป็นประโยชน์มากๆอ่ะนะครับระลึกถึงพระรัตนตรัยแนะนำเพจธรรมนาวาของพระอาจารย์ต้นนะครับมีหนังสือปฏิบัติอยู่ลองทำดูดีมากๆนะครับดีจริงๆอ๋อเดี๋ยวนะทำยังไงจะมีสติให้นานไม่หลงไปกับความคิดบ่อยๆครับนี่แหละจิตที่มีสมาธิและการฝึกระลึกถึงพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆก็เป็นการสร้างสติและสมาธิที่ดีให้กับจิตแรกๆก็เป็นสติทำไปทำมาก็เป็นสมาธิเกิดความตั้งมั่นจิตก็จะสามารถคงอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้นานมีความสงบระงับทำสิ่งใดก็สามารถโฟกัสได้ต่อเนื่องไม่หลงไม่ฟุ้งซ่านไม่แบบนึกออกไหมคนที่ไม่มีสมาธิลองสังเกตตัวเองเลยเป็นไงรู้ไหมเวลาอะไรเข้ามากระทบอ่ะจะหลุดเป็นไหมหลุดแบบทางนั้นทีทางนี้ทีโทรศัพท์มาหลุดทีหลุดทีแล้วลืมไปว่าต้องทำอะไรแต่คนที่ <coughs> ฝึกสมาธิและตั้งมั่นมาดีนะคุณจะอยู่กับอะไรได้นานทำสิ่งไหนก็จะอยู่กับสิ่งนั้นจะมีเสียงดังเสียงวอกแวกเสียงที่มารบกวนอ่ะคุณก็ไม่หลงไปกับตรงนั้นคือมันเกิดความตั้งมั่นแล้วไงจิตมันก็จะอยู่กับสิ่งที่โฟกัสอ่ะเวลามีอะไรเข้ามามันก็เหมือนกับมีเกราะป้องกันอ่ะมันจะไม่ไม่หลงไม่หลุดไม่ไปไหลไปกับสิ่งนั้น